สวัสดีครับ ขอนำทุกท่านเข้าสู่งานแสดงมุทิตาจิต การเกษียณอายุราชการ ข้าราชการในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ประจำปี 2559 ภาพการทำงานอย่างมีความสุขของบุคคลที่ทำงานด้วยรอยยิ้ม ด้วยความตั้งใจ ไม่ว่างานนั้นจะหนักหรือจะเบา บุคคลเหล่านี้ต่างก็ทำงานโดยไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย แต่กลับใช้ความอดทน ความขยัน และความรู้ความสามารถ ทำงานตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วง ซึ่งการเสียสละทั้งแรงกาย แรงใจ กับการทำงานในระบบราชการไทย จนครบเกษียณอายุราชการ นับเป็นเกียรติประวัติของแต่ละบุคคลที่ได้มีโอกาสรับใช้ราชการของแผ่นดิน และเป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับก็เป็นที่น่าภูมิใจและดีใจนะครับที่เดินทางมาถึงจุดหมายจุดหนึ่งที่เป็นความต้องการ ซึ่งเราเป็นข้าราชการในชั้นผู้น้อยอยู่ในส่วนภูมิภาค ซึ่งหลายหลายคนก็ใฝ่ฝันได้ทำงานแล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตตั้งเป้าหมายการดำเนินงาน ถือว่าตัวผมเองขณะนี้ก็ถือว่ามาจุดหมายปลายทางไกลกว่าที่คาดคิด
นะครับมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ไม่ใช่ว่ามาได้ง่าย ๆนะครับ ก็ดีใจนะครับเนาะก็ทำงานมาก็ 41 ปี
ที่ดิฉันได้มาถึงณจุดนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณกระทรวงสาธารณสุขก็ขอขอบคุณชมรมสาธารณสุข และก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะคะ ที่ได้ให้โอกาสดิฉันในการทำงานค่ะ
ขอให้มุ่งมั่นในหน้าที่การงานและทำงานอย่างเต็มที่ตรงต่อเวลา
ในทางราชการ การเกษียณอายุราชการนั้น ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้บรรลุภารกิจการปฏิบัติราชการมาแล้ว ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ของราชการ และได้สร้างผลงานที่มีประโยชน์มาอย่างยาวนานและต่อเนื่อง การประคับประคองตนเองให้เดินไปอย่างสง่างาม และความภาคภูมิใจ ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านเป็นผู้ที่ผ่านเส้นทางสายนี้มาอย่างมีเกียรติและสง่างามยิ่ง ทุกท่านคือแบบอย่างที่ดีในด้านความรัก ความศรัทธาในวิชาชีพอย่างแท้จริง และทุกท่านถือเป็นแบบอย่างที่ดีของการครองตน ครองคนและครองงาน ให้กับบุคลากรรุ่นหลังได้ยึดถือเป็นแบบอย่าง ดังบุคคลที่เราควรเชิดชูเกียรติ ดังนี้ จังหวัดพิษณุโลก นายพิพัฒน์จันทคูณ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกฝ่ายบริหาร นางสาวนีจิรกรโสพล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหัวรอ อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก นางสาลี่ทองทัศน์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านดง อำเภอบางระกำ นางจิรพร อินใหญ่ เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่านางงาม อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก จังหวัดสุโขทัย นายอาทรแสงฮีรัน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเพชรไฝ อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย นางสาวประทุมเขาเหิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนาทุ่ง อำเภอสวรรคโลก นางชุติประภา คลาพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลศรีสัชนาลัย อำเภอศรีสัชนาลัย นายพรศรีเงิน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลท่ามักกะสัง อำเภอศรีสำโรง จังหวัดสุโขทัย จังหวัดอุตรดิตถ์ นายประวิทย์สุขดี นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว โรงพยาบาลพิชัย นางประทุมเมฆพัฒน์ เจ้าพนักงานอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคอรุม อำเภอพิชัย นายสุมิตรแสงโรจน์ เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านแพะ อำเภอทองแสงขัน นายไพฑูรย์กลิ่นอุดม เจ้าพนักงานสาธารณสุขชำนาญงาน กลุ่มงานเวชปฏิบัติครอบครัว โรงพยาบาลพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์ จังหวัดตาก นายสุภชัยชัยวิสูตร นักวิชาการสาธารณสุขชำนาญการ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านโปร่งแดง อำเภอเมือง จังหวัดตาก นายสมศักดิ์อินตะแก้ว เจ้าพนักงานสาธารณสุขอาวุโส ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านเกาะตะเกอ อำเภอบ้านตาก จังหวัดตาก และจังหวัดเพชรบูรณ์ นายอิทธิกิติวิโรธ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลห้วยหอย อำเภอหล่มเก่า นายสมานสิริปรัชญานุกูล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลเขาพลวง อำเภอบึงสามพัน นางบังเอิญโพทอง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวังวัด อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ในชีวิตของการทำงานของคนเรานั้น ต้องทำใจให้รักในงานปัจจุบัน มากกว่าจะถามในสิ่งที่ไม่ได้เป็น หรือยังไม่ได้เป็น แต่ถึงที่สุดแล้ว หากความต้องการความสำเร็จในหน้าที่การงาน และชีวิตจริงๆ บุคคลที่น่าจะประสบผลสำเร็จ มักจะต้องเลือกงานในสิ่งที่ตนเองรักเสมอ และการปฏิบัติงานในด้านสาธารณสุขนั้น เป็นอาชีพที่ต้องเสียสละต่อสังคมเป็นอย่างยิ่ง เพราะสิ่งตอบแทนไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทอง แต่เป็นความภาคภูมิใจของอาชีพในด้านสาธารณสุข ที่ได้เห็นพี่น้องประชาชนที่มาหาเรา มีความสุข พ้นทุกข์จากความเจ็บป่วย เปรียบดังแสงเทียนเล่มน้อย ที่คอยต้านพายุลมแรง และส่องนำทางพี่น้องประชาชน ให้มีความสุขยิ่งยืนนาน
ครับในขณะเดียวกันเรามาทำงานในเรื่องของงานสาธารณสุข ก็อยากให้ทุกคนเพื่อนร่วมงานสาธารณสุข อยากให้รักองค์กรให้มากๆมากที่สุดเพราะถือเป็นองค์กรที่มีความสำคัญต่อชีวิตประจำวันและก็พี่น้องประชาชนมาอย่างมากนะครับ
การทำงานด้านสาธารณสุข คือการเรียนรู้และเราเรียนรู้ได้ตลอดเวลาค่ะ
ท้ายนี้ดิฉันมีข้อคิดดีๆจะฝากน้องๆนะคะ การทำงานขอให้ทำด้วยใจ ผลงานจะออกมาดีเต็ม 100% อย่างที่เราต้องการค่ะ
พอมาถึงจุดนี้ดิฉันก็มีความสุข มีความพร้อม มีชีวิตความเป็นอยู่และครอบครัวที่ พอเพียง มีความสุขกับครอบครัวค่ะ วันนี้เราทำดีกว่าเมื่อวานแล้วหรือยัง และได้ทดแทนบุญคุณของแผ่นดินแล้วหรือยัง
ดิฉันมีความภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นข้าราชการสาธารณสุข และเป็นข้าราชการในองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
ขอให้น้องๆ อดทนหนักเอาเบาสู้
สิ่งที่ไม่ควรทำนะครับ คือเรื่องความไม่ซื่อสัตย์ต่อหน้าที่ ต่อวิชาชีพ อย่าลืมว่าวิชาชีพเราเป็นอาชีพที่มีเกียรติงั้นทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์
ประสบการณ์ทำงาน คุณงามความดีที่ท่านทั้งหลายได้สะสมไว้ เป็นสิ่งที่มีคุณค่าที่คนรุ่นหลัง พวกเรา พี่น้องชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย เขตสุขภาพที่2จะได้เรียนรู้สามารถปฏิบัติตนให้เจริญรอยตาม เพื่อความมุ่งมั่น และอุดมการณ์ของการพัฒนางานด้านสาธารณสุข ในอันที่จะนำไปสู่ความผาสุก ของพี่น้องประชาชน ในเขตสุขภาพที่2ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย เขตสุขภาพที่2ขอแสดงมุทิตาจิต แก่ผู้เกษียณอายุราชการ ประจำปี 2559 ทุกท่าน คุณงามความดีที่ท่านได้สร้างไว้ จะอยู่ในความทรงจำของพวกเรา พี่น้องสาธารณสุข เขตสุขภาพที่2ตลอดไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ชมรมสาธารณสุขแห่งประเทศไทย เขตสุขภาพที่2สวัสดีครับ